โหลโหลทุกคนคะ เป็นไปอย่างที่กี้คิดจริงๆอะว่าน้ำเนี่ยมันทะลักเข้ามาตรงบริเวณทางด้านเหนือพระราชวังหลวงนะคะแถวแถววัดหน้าพระเมรุวังหลวงแม่น้ำลพบุรีหรือว่าคลองเมืองที่เราเคยมาดูกัน แล้วเนี่ยตอนนี้น้ำเนี่ยมันเข้ามาท่วมในส่วนของตัววัดนะคะ กี้ก็เลยรู้สึกว่าเอาไว้เดี๋ยวรอให้เขามาดูดน้ำออกไปก่อนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงมาทำแหละนะคะเพราะมันเพิ่งเข้ามาท่วมเมื่อคืนนี้เองนะคะ เดี๋ยวรอให้สถานการณ์ดีแล้วก็โบราณสถานมันสวยงามก่อนเราให้เข้าไปดูแบบละเอียดละเอียดกันสำหรับใครที่อยากดูวัดนี้ก็ลองไปย้อนดูที่กี้เคยมาเมื่อประมาณ8เดือนที่แล้วนะคะลองไปย้อนดูก่อนได้นะคะแล้วเดี๋ยวรอให้สถานการณ์น้ำมันดีก่อนแล้วเราค่อยเข้ามากันอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือวัดโคกพยานะคะโคกพยาอย่างที่บอกว่า ในกรุงศรีเนี่ยมีโคกพยาอยู่2ที่นะคะโคกพยาตรงนี้เนี่ยก็คือจุดที่อยู่ใกล้พระราชวังหลวงใกล้วัดหน้าพระเมรุมากที่สุดเป็นจุดที่ระบุอยู่ใน จดหมายเหตุของบรรวลิตนะคะว่าเป็นที่สังหาร สำเร็จโทษพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ที่ถูกปราบดาภิเษกโดยกษัตริย์องค์ใหม่แล้วก็นำมาสำเร็จโทษที่วัดโคกพยาแห่งนี้นะคะส่วนอีกโคกพยาหนึ่งอยู่ตรงลุมพีนะคะเป็นที่ตั้งทัพของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่เคยไปมาแล้วแล้วก็ จำได้ว่ามีอยู่ตอนนึงนะคะที่เคยไป2ที่เลยในตอนเดียวนี่แหละแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยว่าวัดนี้กับวัดโคกพยาข้างนอกเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะคะดังนั้นก็ ดูคลิปเก่าไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอให้มันสวยงามก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกี้พามาใหม่เนาะ โอเคเนาะบ๊ายบาย น้ำแห้งเร็วๆนะ <laughs> โอเคนะคะไปค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน